วันนี้เรามาวางเพลาลอยให้กับรถวีโก้นะครับ คันนี้เป็นรถ รุ่นเก่านิดนึงนะครับ แต่อยากบรรทุกประมาณสัก 3 ตันครึ่งนะฮะลูกค้าอยากใส่เพลาลอย เพราะว่าการใส่เพลาลอยนั้นจะช่วยให้การบรรทุกนั้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพลาลอยจะมีความแข็งแรงและก็เหมาะแก่การที่จะเอารถไปบรรทุกนะฮะคันนี้ลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกแค่ประมาณ 3 ตันครึ่งถึงไม่เกิน 4 ตันนะครับ เราก็ทำทรงแหนบให้ใหม่หรือว่าจัดแหนบให้ใหม่ก็ใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นพอนะครับเนื่องด้วยล้อ 14 เนี่ยถ้าเราใส่แหนบเยอะและลูกค้าไม่ได้บรรทุกเยอะเนี่ยเราคำนวณดูแล้วว่าแหนบแค่ระดับประมาณสัก 3 แผ่นเนี่ยก็น่าจะพอไหวแล้วนะครับ ลองทดสอบน้ำหนักกันที่ 3 ตันครึ่งนะครับ จุดลูกยางนั่งเพลาก็ไม่นั่งเพลานะครับ ก็ยังใช้งานได้ตามปกติ แต่เดี๋ยวเราจะตัดลูกยางช่วยนิดนึง เพราะว่าล้อ 14 เนี่ยนะฮะซุ้มล้อวีโก้เขาเนี่ยใหญ่นะครับ หรือว่าล้อวงล้อเขาโตมาก ซึ่งถ้าเราใส่ล้อ 14 แล้วล้อมันเล็กเนี่ย เราสามารถตัดลูกยางช่วยได้นิดนึง เพราะว่าช่วงยืดหยุ่นยังเหลืออีกเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องล้อติดซุ้มนะ เพลาลอยแขน 30 นะครับ จะให้ดูล้อก็ไม่ออกนะ นี่ครับ สมัยนี้ก็ไม่มีใครชอบล้อออกแล้วครับนะฮะล้อก็ ให้อยู่ด้านใดซุ้มอย่างนี้ก็จะดีครับ จะถูกใจครับ ใช้เพลาลอยแขน 30 จะเหมาะนะฮะเหมาะมากๆ ไม่ให้ล้อออกนะครับ ประมาณนี้ ล้อไม่ออกนะฮะ ทั้งสองข้าง สวยๆล้อไม่ออกนะครับ มาดูช่วงล่างกันนิดนึง ช่วงล่างก็จะเป็นแหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นนะครับ เราจะใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่น ลูกค้ามีแหนบ 2 งอมาแล้วนะครับ เราก็ทำการทดสอบน้ำหนักให้ดูนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าแบกได้นะครับ ระดับ 4 ตันนะฮะ หรือว่า 3 ตันครึ่งเนี่ยก็วิ่งได้สบายๆครับ เราใช้แหนบน้อยเพราะว่ารถคันนี้เขาใช้ล้อ 14 ด้วย แล้วก็ เขาไม่อยากให้แหนบต่ำนะครับ เราจะมีแป้นแหนบเหล็กและแหนบให้ครบชุดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับเพลาลอยงานสร้างนะครับ กระทะ 1 คู่หรือว่าล้อแม็ก 1 คู่ รวมแป้นแหนบสาแหลกนะครับ 39,000 บาทนะครับ ไม่รวมแหนบนะ ไม่รวมชุดแหนบ ไม่รวมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเค นี่ก็คือเป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับ เป็นเพลาลอยที่ดำบนดำล่าง สร้างจากเพลาลอย L นะครับ ก็เหลือจุดยืดหยุ่นอีกนิดนึง เราสามารถตัดลูกยางช่วยได้ครับ สักประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่นั่งเพลานะ แค่เกือกนะครับ เพราะลูกค้าเจตนาไม่อยากให้ช่วงล่างต่ำก็เลยใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นพอนะครับช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราตัดลูกยางช่วยนิดนึง ช่วงล่างก็จะมีช่วงเด้งมากขึ้นนะครับ โอเค เพลาลอยงานสร้างครับ ใส่กับวีโก้นะฮะ แขน 30 ล้อไม่ออก รถก็ไม่ได้ย่อนะครับทำทรงเน้นใช้งานลองกดน้ำหนักกันที่3 ตันครึ่งครับ ประมาณนี้นะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณนี้3 ตันครึ่งก็วิ่งได้สบายๆเดี๋ยวเราตัดลูกยางช่วยนิดนึงเพราะว่าซุ้มล้อนั้นอยู่ห่างเยอะมากพูดง่ายๆว่าตัดสักนิ้วกว่าๆก็สบายๆนะครับตรงนี้จะเหลืออยู่ประมาณ3 นิ้ว เราก็คำนวณในการตัดลูกยางเนี่ยเราก็คำนวณเอานะครับถ้าลูกยางมันใกล้เพลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็ต้องคำนวณว่าตัวล้อเนี่ยมันห่างจากซุ้มเท่าไหร่เพราะการตัดลูกยางเนี่ยจะทำให้ล้อหรือว่าช่วงยืดหยุ่นของเรามีมากขึ้นเราก็ต้องคำนวณเผื่อไว้ว่าถ้ามันจะชนเพลา ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมากมายเท่ากับล้อชนซุ้มนะครับดังนั้นตัวเลขตรงนี้ต้องมีมากกว่าตรงลูกยางนะครับโอเค เดี๋ยวเราตัดลูกยางให้นะครับลูกค้าก็มาติดตั้งวางเพลาลอยนะฮะเพื่อจะให้มีความมั่นใจและก็มีความปลอดภัยในการที่จะเอารถไปใช้งานบรรทุกนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยหรือติดตั้งเพลาลอยก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ